สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับส้มในรายการ Ideadee How To ค่ะ วันนี้นะคะส้มจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับพี่น้ำใส Beauty Blogger ชื่อดังจากช่องน้ำใส Petite Engineer ค่ะ พี่น้ำใสนะคะเป็น Beauty Blogger ที่มีการแต่งหน้าที่สุดแปลกแหวกแนวมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับพี่เขาเลยกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะส้มก็ได้นั่งอยู่กับพี่น้ำใสแล้วค่ะ สวัสดีค่ะก่อนอื่นนะคะ
สวัสดีค่ะ
อยากจะให้พี่น้ำใสแนะนำตัวก่อนเลยค่ะ
แนะนำตัวโอ้ Hello my lovely ไม่ใช่
ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ น้ำใสค่ะ จากช่องน้ำใส Petite Engineer ค่ะ
โอเคค่ะ พี่น้ำใสคะจุดเริ่มต้นของการทำช่องน้ำใส Petite Engineer เนี่ยพี่น้ำใสเริ่มต้นได้ยังไงคะ
อืม เรื่องมันเมื่อ 5 ปีก่อนน้อง
ค่ะโอเคเอาเล่าสไตล์นี้ได้เลยค่ะหนูชอบค่ะหนูชอบค่ะ ค่ะ
โอเค เมื่อ 5 ปีก่อนพี่ก็ยังเป็นเจ้านิสิตตัวเล็กๆ
โอเค
เรียนมหาลัยใช่ไหม แล้วปรากฏว่ามันเครียดมาก มีการบ้าน จะสอบแล้วอ่านไม่ทัน แล้วก็เครียดเศร้า
อ๋อ
เราจะนั่งจมความไร้สามารถของตัวเองมันก็ใช่ที่ใช่ไหม
ค่ะ
เราก็เลยเอาของทุกอย่างมาแล้วก็ช่างมัน <laughs> แล้วก็
อ๋อ
จัดการ ทำอย่างอื่นเลยที่ไม่ใช่แบบการเรียน นั่นก็คือ
อ๋อ
นั่งอยู่หน้าตู้เสื้อผ้าเอากล้องดิจิตอล
ค่ะค่ะ อ่ามาตั้งเนาะ
<laughs> สมัยนั้นใช่ค่ะ
หาวิธี relax ใช่ไหมคะโอเค
ใช่ค่ะแล้วก็แบบโป๊ะไฟจากโต๊ะทำงานคือฉากแบบ
อ่า
ยุคนั้นฉาก
อ๋อจากทื่อๆใช่ไหมคะโอเคเริ่มจากเป็นแบบว่ายังไม่มีอะไรเลยแบบว่ามีกล้องตัวหนึ่งแล้วก็ตั้งค่ะ
ทื่อๆมาก ใช่ อืม
ค่ะ
กล้องเราเป็นกล้องแบบนักท่องเที่ยวด้วยนะแบบเจ้า
อ๋อกล้องเล็กๆโอเคค่ะ
<laughs> กล้องเล็กๆนั่นแหละแล้วพี่ก็เลยแบบ ก็คิดว่าจะทำเรื่องอะไรดีก็ชอบแต่งหน้า
อ่า
ก็เลยทำพี่ก็เลยหาหัวข้อใกล้ตัวมาทำนั่นก็คือแต่งหน้าไปมหาลัย
ค่ะอ๋อ
เอาจริงให้ย้อนกลับไปดูเนี่ยเนื้อหามันน่าอายมากเลยน้อง <laughs> สมัยนั้นมันด่อยมาก แล้วก็ อืม แล้วก็กลายเป็นว่าเราก็ค้นพบว่าเฮ้ยพอเราทำอันนี้แล้วอะเราได้เขียนบทเราได้ถ่ายตัวเองแล้วเราได้ตัดต่อเองเนี่ยปรากฏว่าเฮ้ยเรารู้สึกผ่อนคลายอย่างบอกไม่ถูกแฮะ
อ๋อรู้สึกชอบแบบเอ้ย
ใช่
มันก็ดู relax ดีเนาะแบบ
ใช่แล้วมันทำให้เราเรียนได้ดีขึ้นแฮะ
อ๋อเป็นตัวช่วยในการเรียนด้วยใช่ไหมคะ
กลายเป็นว่าแบบ ใช่มันกลายเป็นว่ามันเป็นงานอดิเรกที่เราทำแล้วเราเฮ้ยรักว่ะ
อื
ชอบว่ะสบายใจว่ะมันเราก็เลยทำมันมาเรื่อยๆค่ะ
ม อ๋อนี่ก็คือ
จนถึงทุกวันนี้
โอเคนี่ก็คือจุดเริ่มต้นเนาะงั้นหนูเข้าประเด็นที่ว่าไอเดียการคิดคอนเทนต์ที่พี่แต่งหน้าอิงจากคนในประวัติศาสตร์อะค่ะแล้วก็มีการให้ความรู้ไปด้วยเนี่ยพี่ได้ไอเดียการคิดคอนเทนต์นี้มาจากไหนคะ อยากทราบมากเลยค่ะพี่
คืองี้พี่เป็นคนชอบประวัติศาสตร์อยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างเวลาที่พวกเราอ่านประวัติศาสตร์เนี่ย
ค่ะ
พี่เชื่อว่าน้องทุกคนก็ต้องเคยทำใช่ไหมแบบอ่านประวัติศาสตร์แล้วก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเราไปอยู่ในยุคนั้นจะเป็นยังไงวะใช่ไหม
ค่ะ
เราจะแบบไปอยู่ยุคนั้นแน่นอนฉันจะแบบตัดเสื้อแบบยุคนี้แล้วก็ไปเดินให้ผู้บ่าวทั้งซอยมองเหลียวหลังใช่ไหมแล้วไงต่อทำอะไรดี กบฏกับศาสนาจักรดีไหมแล้วก็โดนเผาเลยเป็นแม่มด
อืมก็ดูมี story
เป็นโปลิโอ
ที่น่าค้นหาดีนะคะใช่
ใช่ มันก็เป็นความสนุกที่เราได้เข้าไปอยู่ในโลกที่เราไม่คุ้นเคยอะเนาะ
ค่ะ
แล้วกลับมาอีกเรื่องหนึ่งนอกจากประวัติศาสตร์การประทินโฉมมนุษย์เราชอบความสวยงามแต่ว่ามาตรฐานความสวยเนี่ยมันขึ้นกับยุคสมัยที่เราอยู่
พี่น้ำใสทำ YouTube มากี่ปีแล้วคะ
5 ปีค่ะ
5 ปีค่ะ แล้วมีเทคนิคยังไงให้คนมาติดตามช่องเราเยอะๆบ้างคะ
ไม่รู้
แล้ว
ไม่รู้พี่ไม่รู้เลยเนาะ
เกิด เกิดอะไรขึ้นทำไมถึงพี่น้ำใสตกใจไหมคะตอนที่เห็นยอดว่าคนตามเป็นแสน
ตกใจมาก
มันเริ่มตอนคลิปไหนคะพี่
ตอนแรกอะ
โอเค
ตอนแรกอะช่องคลิปแรกที่ลงไปอะมีผู้ติดตามประมาณ23คนโดยที่3 แอคเขาเป็นแม่พี่
อืม อ๋อ ค่ะ
แบบแม่มาแบบให้กำลังใจมากๆแต่ว่า
อืม
ไม่รู้เหมือนกันจู่ๆมันก็แบบตุ้มขึ้นมาเรื่อยๆพอ5ปีกับแสนคน
อ๋อ
มันก็เป็นตัวเลขที่ขึ้นมาเรื่อยๆเนอะมัน
อ๋อ แล้วคลิปไหนคนดูแบบยอดวิวแบบทะลุถล่มทลายมี
พระราชินีนาถอลิซาเบธที่1
อ๋อ ก็สรุปเลยว่าเราก็ไม่ได้มีเทคนิคอะไรหรอกอยู่ดีเขาก็เอ้ยมาติดตามแต่ติดตามกันได้ยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแบบอยู่ดีก็ตู้มมาทีเดียว
จะว่าไปนะถ้าเอาเรื่องนี้มาวิเคราะห์ตอนทำก็ไม่ได้คิดหรอก <laughs> แต่ว่าถ้าให้วิเคราะห์เนี่ยมันคือ เนื้อหาเราใช้ได้ครึ่งหนึ่งแล้วก็โชคช่วยด้วยครึ่งหนึ่ง
อืม
สมมติถ้าต่อให้เนื้อหาเราดีแค่ไหนเนี่ยสมมติถ้าต่อให้เนื้อหาเราดีแค่ไหนเนี่ยเราดันลงวันเดียวกับที่ช่อง YouTube ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนี้ลงเนี่ยทุกคนก็ไปดูนั้นทุกคนเราก็จะเป็นเจ้าเนื้อหาเล็กๆอยู่ตรงนี้ก็จะเศร้าๆหน่อย ดังนั้นเราว่ามันเป็นเนื้อหาดีแล้วก็โชคช่วยด้วยเพราะเอาจริงเนื้อหาอลิซาเบธเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเนื้อหาที่เราภูมิใจเราชอบ เนื้อหาที่ภูมิใจครับ
ในแต่ละ EP อะค่ะที่พี่น้ำใสทำใน YouTube เนี่ยมีขั้นตอนไงบ้างคะ
ขั้นแรกเนี่ยพี่ก็จะต้องนั่งอ่านหนังสือไปเรื่อยๆ คือเหมือน เรายังนึกไม่ออกว่าเราจะทำหัวข้ออะไรเนอะปะคือเราก็จะนั่งอ่านหนังสือเรื่องที่เราสนใจไปเรื่อยๆ แล้วพอแบบเจอหัวข้อที่แบบ ว้าวสนใจมากเราก็จะอ่าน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 ไปอีกคือถ้าเธอ ดูในคลิปของเราอะแหล่งอ้างอิงมันจะเยอะมาก <laughs> เพราะเราอยากจะให้เราในหัวเรามีข้อมูลเยอะที่สุดเท่าที่จะหาได้ในช่วงเวลาจำกัดก็คืออ่านอ่านอ่านเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็มาประมวลในหัวว่าจะเอาไปทำอะไรดีวะแล้วก็
อื ม
คายออกมาเป็น บทคลิป <laughs> ประมาณนั้นค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะแล้วมี การเตรียมของเตรียมกล้องคือพี่น้ำใสทำเองคนเดียวใช่ไหมคะหรือไง
เออ ใช่แล้ว
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
อ๋อโอเค พอเขียนบทระหว่างเขียนบทเนี่ยเราก็ต้องมานั่งคิดว่า เราจะ เพราะมันเป็นการแต่งหน้าใช่ไหมคะเราก็ต้องนั่งคิดว่าเฮ้ยถ้าเราเป็นคนสมัยนั้นอะเราจะแต่งยังไงวะคือเราไม่สามารถไปที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางแล้วก็ซื้อแล้วก็แบบเอามาทาๆได้ใช่ไหมเราก็ต้องนึกไปว่าเฮ้ยสมัยนั้นเขาหาวัตถุดิบจากไหน
ค่ะ อื
แล้ววิธีที่เขาจะใช้อะคืออะไรถ้าเรา
ม
ตอบเองไม่ได้เราก็ต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่ม
อื
จนกระทั่งแบบได้เป็นสคริปต์ที่สมบูรณ์แล้วก็วิธีที่เราคิดว่าเขาจะทำอย่างนั้น
ม
มาสำหรับแต่ละคลิปอะนะ
อืม ค่ะ
แล้วก็หาวัตถุดิบที่ปลอดภัยแล้วก็เอามาทดลองว่าคือเราทดลองแต่งหน้าก่อนอัด
อืมค่ะ
ว่า แต่งออกมาแล้วมันเป็นยังไงมันได้ผลอย่างที่เราคิดหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วบางทีเวลาเราลองเนี่ยเราก็แบบ อ่ะ อย่างเช่น แป้งตะกั่วขาวเนี่ยเขาจะใช้อะไรทานะเขาใช้มือทาเหรอเขาแบบ ถ้าแบบนึกภาพเป็นแบบ ผู้หญิงทุกเช้าเนี่ยเขาเปิดฝาแป้งตะกั่วของเขามาแล้วเขาจะแบบ อย่างนี้หรือเปล่าหรือเขาจะใช้แปรงขนสัตว์หรือใช้แปรงขนสัตว์
อืมอ๋อแล้วก็ทา
<laughs> เขาใช้แปรงทา อืม
อืมค่ะ
ก็พอเราลองแล้วเราก็จะพยายามคิดว่าแบบเฮ้ยถ้าเป็นผู้หญิงยุคนั้นจริงๆเขาจะทำยังไงก็ทดลองไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้เป็นเหมือน ขั้นตอนรูทีนที่น้องเห็น
อ๋อค่ะแล้วก็พอถ่ายเสร็จแล้วก็ในเรื่องของการตัดต่อนะคะคือตัดเองหมดเลยใช่ไหมคะหรือไง
ใช่เมื่อก่อนพี่เริ่มจาก
เริ่มจากอะไร
Windows Movie Maker ค่ะ <laughs> เก่ามาก ใช่พี่เริ่มด้วย Windows Movie Maker แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น Sony Vegas
อืมโซนี่เวกัส
แล้วตอนนี้ ข้าจะลงทุน Final Cut Pro บ้าเอ้ยแพงจังเลย
โอเคค่ะแล้วตั้งแต่ทำ YouTube มาเนี่ยครับพบปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ปัญหา ปัญหาจริงๆเลยคือไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ อ๋อ
เพราะว่าค่าโฆษณาจาก
อ๋อ
YouTube มันน้อยไงน้องมันไม่ได้เยอะเพราะว่าพี่ไม่ได้ค่อยได้รับสปอนเซอร์ได้รับสปอนเซอร์บ้างเนี่ย
อ๋อค่ะ อืม
พี่ไม่ค่อยได้รับสปอนเซอร์
ส่วนน้อยแล้วกันเนาะส่วนน้อยแล้วกัน
รู้สึกมีอยู่คลิปเดียวเองนะ น่าสงสาร please sponsor me so poor help me
อ๋อ อืม เข้าหน่อยนะ คะเข้าพี่เขาหน่อยนะคะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะแล้วก็
ทำดีทำดี
โอเคค่ะโอเคค่ะ ก็คือว่าเป็นในเรื่องของ งบประมาณแหละเนาะที่ว่าเราต้องซื้ออุปกรณ์มาแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ปกติเวลาพี่ได้เงินเดือนมาเงี้ยพี่ก็การเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับงานอดิเรกก็คือ YouTube
อื มค่ะ
ก็คืออาจจะเป็นอุปกรณ์แต่งหน้าหรือว่า ค่าเครื่องพิมพ์ <laughs> ค่าใช้จ่ายเล็กๆน้อยๆแต่ว่าพอทำไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ค่าใช้จ่ายมันก็เริ่มเยอะขึ้นเช่นเฮ้ยเห็นคนอื่นมีนู่นมีนี่เราก็เฮ้ยอยากมีบ้างว่ะอย่างเช่นไฟ
อ๋อ
ชอบ กล้องมันก็ต้องมีขาตั้งแล้วก็ต้องมี SD card เยอะๆใช่ไหม
อ๋อมันก็จะเริ่มมาเรื่อยๆเอาเป็นว่าขาดแคลนในเรื่องของด้านงบประมาณแล้วก็อุปกรณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่ว่าขาดแคลนก็ไม่ค่อยถูกเนาะแต่คือมันก็มีความอยากอยู่ในใจว่าแบบโหคนอื่นเขามี GoPro เอามาติดไว้กับหมาแมวแล้วก็วิ่งวิ่งไปโอ้โห
อ๋อ อ๋อ
ทุกวันนี้ก็ยังแบบเอามือถือวิ่งดุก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 ไปอยู่มันก็
เป็น อ๋อ
เจ็บปวดเล็กน้อยแต่ว่าวิธีแก้ มันก็ไม่ใช่วิธีแก้เนาะแต่เราก็มาดูว่าอะไรที่เรามองแบบ เราก็มานั่งคิดว่าอะไรจำเป็นอะไรไม่จำเป็น อย่างเช่นด้วยลักษณะเนื้อหาของเราเนี้ยเรานั่งอยู่คนเดียวกับเจ้ากล้องกับเจ้าไฟใช่ไหมถ้าไฟเรามันจะอยู่ในสภาพที่น่าสงสารขนาดไหนก็ไม่มีใครเห็นหรือว่ากล้องเราวางอยู่บนอะไรก็ไม่มีใครรู้
ใช่ค่ะถูกค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะฉะนั้นก็
ดังนั้น
พอได้พอไปได้อยู่
ก็ คือเราเลือกใช้เงินกับเครื่องมือที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆนอกจากเรื่องอุปกรณ์ก็ ตัดต่อมั้งเพราะเมื่อก่อน
อืม
เพราะพี่ไม่ได้เรียนด้านนี้เหมือนน้อง
อ๋อค่ะ
<laughs> พี่เรียนอีกด้านหนึ่งมาแต่ว่าเหมือนเราก็ต้องหัดเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะเนาะคือฝึกตัวเองไปเรื่อยๆ ให้เราดีขึ้นกว่าเมื่อวาน
เยี่ยมค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกวะ
มีอีกไหมเอ่ย
คอมเมนต์ใช่ไหม
คอมเมนต์อ่ะ
คอมเมนต์เรื่องคอมเมนต์ไม่ดีคอมเมนต์ใจร้าย จะว่าไปเนี่ยเราก็พยายามคิดว่า เราจะพยายามมอง ผู้คอมเมนต์ในแง่ที่ว่าแบบเขาอาจจะมีวันที่ไม่ดีเลยเขาอาจจะรู้สึก เศร้าในชีวิตของเขาอยู่แล้วอะ
อืม
เขาก็เลยมาเอาความเศร้าของเขาโยนใส่ใครที่เขาไม่รู้จักในอินเทอร์เน็ต
แล้วอยากจะให้พี่น้ำใสให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่อยากทำ YouTube ค่ะ
อย่างที่เราพูดไปเมื่อตะกี้นะคะคือมันขึ้นกับเนื้อหากับโชค โชคนี่ก็เป็นเรื่องที่ เราทำอะไรไม่ได้เนอะ <laughs> แต่เนื้อหาเนี้ยสมมติถ้าน้องอยากจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับการแต่งหน้าเนี่ยน้องมองไปในตลาดก่อน มันมีทุกแบบแล้วใช่ไหมอย่างยูทูบเบอร์คนนี้แต่งหน้าสายฝอสายฝรั่งใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
แล้วก็ beauty blogger คนนี้แต่งสายเกาหลี ก็จะเห็นว่าตลาดเนี่ยมันเป็นตลาดที่ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วนะคือเราอยากดูอะไรเราก็ สามารถเลือกดูได้ดังนั้นถ้าน้องอยากจะเป็น ยูทูบเบอร์สายการแต่งหน้าเนี่ยเรารู้ว่าที่เธออยากเป็นยูทูบเบอร์สายแต่งหน้าเนี่ยเพราะเธอรักเครื่องสำอางเธอรักการประทินโฉมอยู่แล้ว คำแนะนำคือหาอีกอย่างหนึ่งที่เธอชอบ เพราะว่าไอ้ตอนเนี้ยตลาดเนี้ยมันอิ่มตัวมากเหมือนทุกคน เหม
แห่แห่กันไปืทำนะคะ
อนทุกคนแหะ คือตอนนี้ทุกอย่างมัน ค่อนข้างสะดวกก็คือทุกคนมีกล้องทุกคนมีมือถือเดี๋ยวนี้ ring light ใช่ไหมไฟกลมๆไฟกลมๆมันก็
อ่าไป
หาซื้อง่ายแล้วในยุคนี้ทุกคนสามารถเป็นยูทูบเบอร์ได้แล้วก็แนะนำให้น้องหาเรื่องอื่นมารวมกันแล้วมันก็จะเป็น ขยุกขยุยที่เป็นตัวของน้องเองที่มันยังเป็นตัวของน้องอยู่ก็คือเป็นสองเรื่องที่น้องชอบอย่างของที่น้ำใสทำเนี่ยก็คือการแต่งหน้ากับประวัติศาสตร์เอามารวมกัน ว้าว ของน้องก็อาจจะเป็นสมมติถ้าน้องรักสัตว์น้องก็อาจจะแต่งหน้าตาม นกยูง เสือชีต้า จระเข้อะไรอย่างงี้พี่ก็ไม่รู้มันจะออกมาเป็นยังไง <laughs> แล้วก็ระหว่างนั้นน้องอาจจะแบบบอกไปว่าโอ้นกยูงมันรำแพนเพราะอะไรอย่างงี้ระหว่างที่น้องแต่งไปนี่ตัวอย่างเช่นนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกใหม่ยังไม่มีใครทำ
อืมค่ะ
หรือว่าน้อง มีเรื่องอื่นที่ชอบนอกจากการแต่งหน้า
เรื่องผีค่ะ
เรื่องผีนะก็น้องก็แต่งหน้าไปเล่าเรื่องผีไปเรื่องแบบกระสือแต่งหน้ากระสือยังไงแล้วแกก็แต่งแล้วแกก็ <laughs> แต่ไม่ต้องส่งมาให้พี่ดูตอนกลางคืนนะ
<laughs> โอเคค่ะสุดท้ายนะคะอยากจะให้พี่น้ำใสฝากผลงานแล้วก็ช่องทางการติดตามค่ะ
ฝากช่อง YouTube น้ำใส Petite Engineer ด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณพี่น้ำใสมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญนะคะวันนี้สนุกและก็ได้ความรู้มากๆเลยค่ะรอชมนะคะว่าครั้งต่อไปส้มจะพาไป
ยินดีค่ะ
How to สู่อาชีพอะไรรับชมคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราค่ะวันนี้ส้มและพี่น้ำใสต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบา
ไปเล่นบายโชค
ย บายโชค